เคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกได้เสมอ ทั้งที่เจอเรื่องหนักแทบพัง เจ็บแทบขาดใจ แต่เขากลับเดินต่อเหมือนไม่เคยล้ม เคยสงสัยไหมว่าอะไรคือเกราะป้องกันที่ทำให้คนบางคนไม่แตกสลาย ในขณะที่อีกหลายคนเจอเรื่องนิดเดียว ใจก็เปราะบางเหมือนแก้ว จิตใจก็เหมือนร่างกาย ยิ่งอ่อนแอ ยิ่งติดเชื้อได้ง่าย แต่ถ้ามีภูมิคุ้มกันใจ แม้ลมจะพัดแรง แม้ฝนจะกระหน่ำ ความรู้สึกก็ไม่เสียศูนย์ คำถามก็คือ ภูมิคุ้มกันใจแบบนี้สร้างได้อย่างไร ต้องใช้เงินไหม ต้องรวยก่อนหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดมาแล้วมีตั้งแต่ต้น ความจริงคือ ภูมิคุ้มกันใจไม่ใช่ของขวัญจากโชคชะตา ไม่ใช่ของที่คนอื่นให้ ไม่ใช่รางวัลจากใคร แต่มันคือของที่เราสร้างเองได้ และเมื่อสร้างได้แล้ว ไม่มีใครแย่งไปได้ ไม่มีใครพรากไปได้ ต่อให้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ภูมิคุ้มกันใจคือการฝึกใจให้แข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้าง ยืดหยุ่นแต่ไม่เปราะบาง รับความจริงได้โดยไม่ท้อถอย อดทนต่อทุกอย่างโดยไม่หลอกตัวเอง เข้าใจชีวิตโดยไม่โกรธเกลียดมัน สิ่งนี้แหละที่ธรรมะพูดถึงมานาน สิ่งนี้แหละที่พระพุทธเจ้าสอนให้มนุษย์สร้างไว้กับตัว เพื่อใช้รับมือกับความไม่แน่นอนของโลก เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้าย จะสุขหรือทุกข์ จะพบหรือพราก แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือความพร้อมทางใจ และนั่นคือเหตุผลที่ต้องสร้างพละให้เกิดขึ้นในตัว พละไม่ใช่แค่คำว่าพลัง แต่มันคือพลังที่ฝึกได้จากภายใน ไม่ต้องมีใครอนุมัติ ไม่มีขาย ไม่มีแจก ไม่มีใครเอาไปฝากไว้ให้ มีแต่เราคนเดียวที่จะสร้างมัน หรือปล่อยให้มันเหือดหาย ลองนึกภาพต้นไม้ต้นหนึ่ง ยิ่งรากหยั่งลึกลงดินเท่าไหร่ ยิ่งลมแรง ยิ่งฝนตกก็ยิ่งไม่ล้มง่าย พละห้า เปรียบเหมือนรากแก้วที่ฝังลึกในใจเรา ยิ่งฝังลึกเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งมั่นคง ไม่ต้องพึ่งโชค ไม่ต้องพึ่งใคร มีแค่ความตั้งใจของเราเท่านั้นที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด พละทั้งห้าเป็นเสมือนเสาเข็มของจิตใจ ที่ไม่เพียงค้ำจุนเราในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน แต่ยังช่วยยกตัวเราให้สูงพอที่จะมองเห็นปัญหาด้วยมุมใหม่ ไม่ใช่ให้ปัญหาเหยียบเราจมดิน แต่ให้เรายืนสูงกว่าปัญหาด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว แม้จะฟังดูเป็นหลักธรรมที่ลึก แต่แท้จริงแล้วพละ5คือเรื่องของชีวิตประจำวันที่ใช้ได้ตั้งแต่ตอนตื่นนอนยันก่อนหลับตา ใช้กับการทำงานก็ได้ ใช้กับความสัมพันธ์ก็ได้ ใช้ตอนล้มเหลวก็ได้ ใช้ตอนประสบความสำเร็จก็ยิ่งต้องใช้ ไม่ใช่เรื่องของวัด ไม่ใช่เรื่องของพระ แต่เป็นเรื่องของคนที่อยากจะมีชีวิตที่มั่นคง แม้โลกภายนอกจะไม่มีอะไรมั่นคงเลยก็ตาม บางคนอาจถามว่า แล้วจะเริ่มสร้างจากตรงไหนก่อนดี คำตอบคือ เริ่มจากศรัทธา ศรัทธาไม่ได้แปลว่าเชื่ออะไรงมงาย แต่มันคือการวางรากฐานของใจ ให้พร้อมจะก้าวเดิน แม้เส้นทางจะมืดมนแค่ไหน เราจะเริ่มต้นจากตรงนั้นจากการถามตัวเองว่า ในวันที่ไม่มีอะไรแน่นอน เรายังพอมีความเชื่ออะไรหลงเหลืออยู่บ้างไหม 1. ศรัทธาพละ ความเชื่อกำลังแห่งความเชื่อ ความศรัทธา ศรัทธาคำนี้ฟังดูเหมือนนุ่มนวล แต่แท้จริงแล้วแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า ศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่แค่เชื่อโดยไม่คิด ไม่ใช่แค่เชื่อเพราะใครพูด ไม่ใช่แค่เชื่อเพราะกลัวจะไม่เชื่อ แต่คือการเชื่ออย่างมีสติ เชื่ออย่างมีเหตุมีผล เชื่อในสิ่งที่ถูกต้องและเชื่อมั่นในทางที่เดิน ชีวิตคนเราเหมือนเรือที่ล่องอยู่ในทะเล ศรัทธาเปรียบเหมือนหางเสือ ที่แม้คลื่นจะโหมแรงแค่ไหน แม้พายุจะกระหน่ำเพียงใด เราก็ยังพอควบคุมทิศทางของชีวิตได้ คนที่ไม่มีศรัทธาเหมือนเรือที่ถูกปล่อยลอยไปตามน้ำ จะไปทางไหนก็ไม่รู้ จะไปถึงไหนก็ไม่แน่ สุดท้ายก็ถูกคลื่นชีวิตพัดพาไปชนโขดหินโดยไม่รู้ตัว ศรัทธาในธรรมะไม่ใช่แค่เชื่อว่ามีบุญมีกรรม แต่คือการเชื่อว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะส่งผลในวันหน้า ศรัทธาในความดีไม่ใช่แค่หวังให้คนอื่นเห็น แต่คือการรู้ว่าความดีจะหล่อเลี้ยงใจเราให้ไม่เหี่ยวแห้ง ลองถามตัวเองตรงๆ เชื่อในอะไร เชื่อในเงิน เชื่อในโชค เชื่อในคำคน หรือเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ในใจ คนที่มีศรัทธาจะไม่หวั่นไหวง่าย แม้ถูกคนดูถูก แม้โดนปฏิเสธ แม้ต้องเดินคนเดียว เขายังเชื่อว่าเส้นทางนี้มีความหมาย เขายังเชื่อว่าแสงสว่างมีอยู่จริง แม้ยังมองไม่เห็นในตอนนี้ บางครั้งการมีศรัทธา ก็เหมือนการเดินทางกลางคืนที่ไม่มีไฟฉาย แต่เราจำแผนที่ในใจได้ เรารู้ว่าเส้นทางนี้เคยเดินผ่าน เคยมีคนไปถึง เราจึงไม่กลัวความมืด เพราะใจเรามีแสง และนั่นคือพลังของศรัทธา มันให้ความมั่นคงแก่ใจในวันที่โลกไม่มั่นคง มันทำให้เรายืนได้ แม้ไม่มีใครยืนข้างๆ มันทำให้เรามีความสุข แม้ไม่มีอะไรให้ดีใจ ศรัทธาคือรากแรกของการเปลี่ยนแปลง คนที่ไม่ศรัทธาในตัวเองจะไม่กล้าก้าว คนที่ไม่ศรัทธาในหนทาง จะเดินไปได้ไม่ไกล คนที่ไม่ศรัทธาในความดี จะไม่อดทนต่อสิ่งใดเลย ศรัทธาในธรรมะไม่ใช่ศรัทธาแบบหวังผลลัพธ์เร็ว แต่คือศรัทธาแบบคนปลูกต้นไม้ รู้ว่ายังไงมันต้องโต แต่ไม่เร่ง รู้ว่ายังไงมันต้องงอก แม้ตอนนี้ยังมองไม่เห็น เชื่อในสิ่งที่ปลูก เพราะเชื่อในเมล็ดพันธุ์ บางคนอาจถามว่า แล้วถ้าเคยเชื่อแต่โดนหลอกล่ะ เคยศรัทธา แต่สุดท้ายผิดหวังล่ะ ต้องแยกให้ออกว่าศรัทธาในความดี กับศรัทธาในคนไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ศรัทธาที่มั่นคงต้องวางไว้ในหลัก ไม่ใช่ในรูป ต้องวางไว้ในธรรม ไม่ใช่ในตัวบุคคล คนเปลี่ยนได้แต่ธรรมะไม่เปลี่ยน คนล้มได้แต่หลักธรรมยังตั้งมั่นเสมอ เมื่อวางศรัทธาไว้ถูกจุด ใจก็ไม่พัง แม้ใครจะล้มใจก็ยังยืน แม้ใครจะทรยศ ใจก็ยังแน่วแน่ในทางที่ดี ศรัทธาพละจึงเป็นพลังชนิดแรกที่ควรสร้างก่อนอื่นใด ไม่ใช่แค่สร้างให้มี แต่ต้องฝึกให้มั่น ฝึกให้ชัด ฝึกให้ไม่หวั่นแม้โดนทดสอบ เพราะชีวิตไม่ใช่เรื่องของใครที่จะมาให้กำลังใจเราตลอด แต่เป็นเรื่องของเราจะให้พลังใจกับตัวเองได้มากแค่ไหน และศรัทธาคือพลังใจแรกที่จุดไฟได้ แม้ในคืนที่มืดที่สุด เมื่อใจเริ่มเชื่อมั่น เมื่อจิตเริ่มแน่วแน่ ก็ถึงเวลาแล้วที่จะใช้พลังต่อไป พลังที่ไม่หยุดนิ่ง พลังที่ขับเคลื่อนให้ศรัทธานั้นงอกงามในความเป็นจริง นั่นคือวิริยะพละกำลังแห่งความเพียรที่จะพาเราไปไกลกว่าที่ใจเคยคิดฝัน 2. วิริยะพละ ความเชื่อกำลังแห่งความเชื่อ ความศรัทธา มีหลายคนที่เชื่อมั่นเต็มหัวใจ แต่ชีวิตกลับไม่เปลี่ยน บางคนอธิษฐานทุกวัน ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่เมื่อผ่านไปหลายปีก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ศรัทธาโดยไม่มีวิริยะก็เหมือนการหว่านเมล็ดไว้ แล้วไม่รดน้ำ ต่อให้เมล็ดดีแค่ไหน ถ้าไม่ลงแรงดูแล มันก็ไม่งอก วิริยะพละไม่ใช่แค่ทำให้มาก ไม่ใช่แค่ทุ่มสุดแรง แต่คือความต่อเนื่องที่ไม่ยอมสะดุด คือความเพียรที่ไม่เผาใจตัวเอง ไม่เร่งจนหมดแรง ไม่เบาจนหลับกลางทาง เพียรไม่ใช่คำที่ใช้ได้กับแค่เรื่องธรรมะ แต่มันคือพลังที่อยู่เบื้องหลังทุกการเปลี่ยนแปลง คนที่ล้มแล้วลุก ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาเพียรลุก คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ได้แปลว่าเขาเก่ง แต่เพราะเขาเพียรคิด ความเพียรไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง หรือประกาศว่าฉันจะสู้ แต่อยู่ที่ว่ายังเดินอยู่ไหม ในวันที่ไม่มีใครเห็น ยังทำอยู่ไหม ในวันที่ไม่มีใครชม ยังตั้งใจอยู่ไหม ในวันที่ไม่มีแรงใจเหลือเลย วิริยะคือแรงผลักที่เกิดจากข้างใน ไม่ต้องมีใครบังคับ ไม่ต้องมีรางวัล ไม่ต้องมีใครปรบมือ ลองสังเกตธรรมชาติสิ น้ำซึมลงหินช้าๆวันละนิด วันละหน่อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันกลับสร้างโพรงได้ ทั้งที่ไม่เคยตะโกน ทั้งที่ไม่เคยหยุดพัก แค่ทำซ้ำ ทำซื่อ ทำด้วยใจที่มั่นคง บางครั้งเราคิดว่าเหนื่อยเพราะภาระหนัก แต่จริงๆแล้วใจเราหนักเพราะหมดแรงใจมากกว่า และความเพียรนี่เองที่เป็นเหมือนพลังงานภายใน ที่ช่วยให้ใจเบา แม้งานหนัก ช่วยให้ยิ้มได้ แม้หนทางจะชัน ใครที่เดินทางสายธรรมะ คงเคยได้ยินว่า แม้แต่พระอรหันต์ก็ต้องเพียร ไม่มีใครบรรลุธรรมเพราะขอพร แต่บรรลุเพราะลงมือเดิน เดินจริง เดินลึก เดินด้วยหัวใจที่แน่วแน่ แต่ความเพียรที่แท้ ไม่ใช่เพียรแบบเคร่งเครียด ไม่ใช่เพียรแบบบีบบังคับ ไม่ใช่เพียรแบบเอาชนะ แต่คือเพียรด้วยปัญญา รู้จักหยุดเมื่อควรหยุด รู้จักพักเมื่อควรพัก รู้จักปรับเมื่อทางมันเปลี่ยน เหมือนคนวิ่งมาราธอนไม่ได้วิ่งสุดแรงตลอดเส้นทาง แต่เขามีจังหวะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง เมื่อไหร่ควรผ่อน และที่สำคัญคือเขาไม่หยุด คนที่มีวิริยะพละไม่ได้หมายความว่าไม่เคยล้มเลิก แต่หมายความว่าเขากลับมาใหม่ได้เสมอ เพราะเขาไม่ได้หลงไหลในความสมบูรณ์ แต่เขาหลงไหลในการไปต่อ แม้จะไม่สมบูรณ์ ความเพียรจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความพยายาม แต่มันคือเรื่องของความรัก รักในสิ่งที่ทำ รักในหนทาง รักในตัวเองที่ยังกล้าเดิน เพียรในความดี เพียรในการฝึก เพียรในการเปลี่ยน ไม่มีวันเสียเปล่า เพราะแม้จะไม่เห็นผลทันที แต่ใจเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้ว โดยไม่รู้ตัว ความเพียรเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มั่นคง เปลี่ยนคนสิ้นหวังให้กลายเป็นคนมีพลัง เปลี่ยนชีวิตที่ไร้ทิศทางให้ค่อยๆมีรูป มีรอย มีความหมาย และเมื่อเพียรยังมี แม้ความหวังจะริบหรี่แค่ไหน ใจก็ยังมองเห็นแสงข้างหน้า แสงที่ไม่ใช่แสงจากภายนอก แต่เป็นแสงจากสติที่เริ่มตื่นขึ้นในใจ และนี่เอง เมื่อศรัทธาเริ่มทำให้กล้าก้าว เมื่อความเพียรเริ่มผลักให้เดินต่อ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องรู้ทันว่าตอนนี้ใจเราอยู่ตรงไหน ใจหลุดไปคิดเรื่องเมื่อวานไหม ใจล่องลอยไปถึงวันพรุ่งนี้ไหม หรือใจยังอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ เราจึงต้องมีสติพละ พลังที่ไม่ใช่แค่ความจำ แต่เป็นพลังของความตื่นรู้อย่างแท้จริง 3. สติพละ ความระลึกได้ กำลังแห่งสติระลึกรู้ สติไม่ใช่แค่คำเตือน เวลาเรากำลังจะลืมอะไรบางอย่าง แต่คือพลังของใจที่ระลึกรู้ได้ในทุกขณะ ไม่ใช่จำอดีต ไม่ใช่จินตนาการอนาคต แต่คือการรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไร และกำลังอยู่ที่ไหนด้วยใจจริงๆ บางคนเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม บางคนเพียรอย่างไม่ยอมแพ้ แต่ใจกลับว้าวุ่น อ่อนไหว ฟุ้งซ่าน เพราะไม่มีสติคอยกำกับ เหมือนเรือที่แรงเครื่องดี พายดี แต่คนขับมองไม่เห็นทาง จึงชนโขดหินกลางวันแสกๆ สติไม่ได้ช่วยให้ชีวิตราบรื่น แต่มันช่วยให้เรารู้ตัวเวลาชีวิตไม่ราบรื่น ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันทำให้เราหยุดซ้ำเติมตัวเองด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกข์เพราะใจหลงไปกอดอดีต หรือพุ่งไปกังวลอนาคต เหมือนกำลังยืนอยู่ริมหน้าผา แล้วมัวแต่หันไปมองข้างหลังกับจ้องไปข้างหน้า แต่ไม่รู้เลยว่าก้าวต่อไปอยู่ใต้ฝ่าเท้าตรงนี้ สติจึงไม่ใช่แค่การระลึกได้ว่าเรากำลังทำอะไร แต่คือความสามารถในการอยู่กับตรงนี้อย่างแท้จริง รู้ว่ามีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วไม่ตกไปกับมัน รู้ว่าความคิดกำลังแล่นไป แล้วไม่ปล่อยให้มันพาเราหลุด บางคนเสียใจเพราะอดีตไม่เหมือนฝัน บางคนกลัวอนาคต เพราะมันยังไม่แน่นอน แต่คนที่มีสติจะรู้ว่าทุกอย่างที่คิดยังไม่ใช่ความจริง ความจริงเดียวที่สัมผัสได้ คือปัจจุบันขณะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ลองสังเกตดูว่าตอนที่เราทุกข์ที่สุดในชีวิต ไม่ได้เป็นเพราะเรื่องมันใหญ่ แต่เป็นเพราะใจเราถลำลงไปลึก เรื่องบางเรื่องจริงๆแล้วมันเบา แต่เราเผลอคิดซ้ำคิดวนจนมันหนัก เหมือนคนถือกระเป๋าหนักๆอยู่แค่ไม่กี่นาที แต่ถ้ายังไม่วางเลยตลอดทั้งวัน มันก็ทำให้เราล้า สติคือการวางกระเป๋าใจลงชั่วครู่ ให้ใจได้หายใจ ให้ความคิดได้หยุดหมุน ให้ความรู้สึกได้รู้ทันว่ากำลังหลงอะไรอยู่ ไม่ต้องหลีกหนีความคิด ไม่ต้องกดทับอารมณ์ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วค่อยๆปล่อยมันไป เหมือนมองเมฆผ่านฟ้า แค่ดูมันเคลื่อน ไม่ต้องไปคว้ามันมา สติไม่ต้องใช้ตอนนั่งสมาธิเท่านั้น แต่ใช้ได้แม้กำลังล้างจาน เดินอยู่ริมถนน หรือแม้แต่กำลังเถียงกับใคร ถ้ารู้ทันอารมณ์ตัวเองในขณะนั้น นั่นคือสติแล้ว บางคนคิดว่าสติต้องนิ่ง ต้องสงบ ต้องนั่งหลับตา แต่จริงๆแล้วสติ คือความรู้ตัวที่แทรกอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ต้องนิ่งเสมอไป แต่อย่าให้หลง ไม่ต้องสงบเสมอไป แต่อย่าให้จม ยิ่งใจเรารู้ทันตัวเองมากขึ้น ยิ่งเหมือนมีเพื่อนคอยเตือน คอยแนะ คอยพาเรากลับบ้าน เพื่อนคนนี้ไม่เคยทิ้งเราไปไหน แต่เราต่างหากที่เผลอเดินออกห่างมันไปเรื่อยๆ สติเปลี่ยนความวุ่นวายเป็นความว่าง เปลี่ยนความหนักเป็นความเบา เปลี่ยนความสับสนเป็นความชัดเจน และเมื่อใจเริ่มชัด การตัดสินใจก็จะไม่หลงทาง คนที่มีสติ ย่อมมีโอกาสน้อยที่จะพูดในสิ่งที่ทำร้ายคน คิดในทางที่ทำร้ายใจ และทำในสิ่งที่ทำร้ายอนาคตตัวเอง จิตที่มีสติ คือจิตที่พร้อมจะพัฒนา พร้อมจะเรียนรู้ พร้อมจะปล่อยวางในเวลาที่ควรปล่อย และพร้อมจะยึดมั่นในสิ่งที่ควรมั่นไว้ และเมื่อจิตเริ่มนิ่งพอ รู้พอ เราจะเริ่มพบว่า ใจที่เคยสั่นเริ่มนิ่ง ใจที่เคยวิ่งเริ่มยืน ใจที่เคยล่องลอย เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสมาธิพละ พลังแห่งความตั้งมั่นที่ไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือความนิ่งที่แทรกอยู่ในความเคลื่อนไหวของชีวิตทุกขณะ 4. สมาธิพละ ความตั้งใจมั่น กำลังแห่งใจที่ตั้งมั่น หลายคนเข้าใจว่าสมาธิคือการนั่งหลับตาเงียบๆ แต่แท้จริงแล้ว สมาธิไม่ใช่แค่ท่าทาง สมาธิไม่จำเป็นต้องอยู่นิ่งเฉย สมาธิคือความตั้งมั่นของใจที่ไม่หวั่นไหวแม้โลกจะไหวรอบตัว สมาธิไม่ใช่ความแข็ง แต่คือความมั่นคงที่อ่อนโยน ไม่ใช่การบังคับใจให้หยุดคิด แต่คือการวางใจให้อยู่กับสิ่งที่ควรอยู่ โดยไม่หลุดไปตามเสียงรบกวนจากภายนอกหรือความวุ่นวายภายใน ลองจินตนาการถึงผิวน้ำในแก้ว เมื่อยังไม่คนมันนิ่ง แต่ถ้าเราใส่น้ำตาลแล้วคนแรงๆ น้ำจะขุ่นมองอะไรไม่เห็น แต่หากเราวางแก้วไว้เฉยๆ ไม่นานตะกอนจะค่อยๆตกลง น้ำจะใสอีกครั้ง สมาธิก็เหมือนการวางใจให้ตะกอนภายในค่อยๆตก เมื่อใจนิ่งพอ ความชัดเจนจะปรากฏขึ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ สมาธิไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่คือของจำเป็น เมื่อใจคนวุ่นวาย ทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เสียงนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่อง คำพูดเล็กน้อยก็กลายเป็นแผล อุปสรรคนิดเดียวก็กลายเป็นภูเขา แต่เมื่อใจนิ่ง สิ่งเดิมๆที่เคยรำคาญก็แค่เสียง คนเดิมๆที่เคยทำให้โกรธก็แค่คน เรื่องเดิมๆที่เคยยากก็กลายเป็นแค่เรื่องเรื่องหนึ่ง ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนที่มีสมาธิพละไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหา แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ปัญหาเข้ามาควบคุมใจ ใจอาจสะเทือนแต่ไม่สั่นไหว ใจอาจหวั่นแต่ไม่หายไปจากความรู้ตัว ลองคิดถึงต้นไม้สูงใหญ่ที่ยืนต้านลมแรง มันไม่ได้ไม่เจอลม แต่มันมีรากลึกพอที่จะไม่ถูกถอน สมาธิคือการฝึกรากใจให้ลึกให้มั่นคง เพื่อจะได้ยืนอยู่ได้แม้ในวันที่ฝนตก สมาธิไม่จำเป็นต้องเกิดในป่า แต่เกิดได้แม้ท่ามกลางเมือง เกิดได้บนรถเมล์ในห้องเรียนที่ทำงาน หรือแม้แต่ระหว่างล้างจาน ถ้าใจเราอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างตั้งมั่น นั่นคือสมาธิแล้ว แม้กระทั่งเวลาโกรธ ถ้ามีสติรู้ทันแล้วตั้งใจไม่โต้ตอบ นั่นคือสมาธิ เวลาเจอคำพูดแทงใจแล้วใจไม่หลุดตามไป นั่นคือสมาธิ เวลาเหนื่อยล้าแต่ยังมีแรงตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นั่นก็สมาธิ สมาธิพละไม่ใช่ความนิ่งแบบกลวงๆ แต่คือความนิ่งที่มีพลัง คือการวางใจให้อยู่กับความจริงตรงหน้า แม้จะเจ็บ แม้จะสับสน แต่ใจก็ยังอยู่ตรงนี้ ไม่หนี ไม่หลบ ไม่หลง พอใจนิ่งใจก็เริ่มเห็น เมื่อเห็นใจก็เริ่มเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ ใจก็เริ่มรู้แจ้ง สมาธิที่ถูกฝึกด้วยศรัทธา เสริมด้วยวิริยะ ควบคู่ด้วยสติ จะกลายเป็นพื้นที่เงียบสงบ ที่เสียงของปัญญาจะเริ่มดังขึ้นจากภายใน เสียงที่ไม่ใช่เสียงของความคิด แต่คือเสียงของความเข้าใจ เข้าใจโลก เข้าใจคน เข้าใจตนเอง ไม่ใช่ความรู้จากหนังสือ แต่เป็นความรู้ที่ผุดขึ้นจากใจที่นิ่ง สว่างและตื่น และนี่เอง คือสิ่งที่นำเราไปสู่ปัญญาพละ พลังที่ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือความเข้าใจที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง 5. ปัญญาพละ ความรอบรู้ กำลังแห่งความรู้ที่เกิดจากปัญญาญาณ บางคนรู้เยอะ แต่ใช้ไม่เป็น บางคนจำแม่นแต่ไม่เข้าใจ บางคนมีความรู้เต็มหัว แต่กลับล้มเหลวเรื่องหัวใจ ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่วัดกันจากจำนวนเล่มหนังสือที่อ่าน แต่คือสิ่งที่วัดกันจากว่า เมื่อรู้แล้วเราเปลี่ยนอะไรในชีวิตได้บ้าง ปัญญาพละคือพลังแห่งความรู้ที่ผ่านการมองเห็นด้วยใจ ไม่ใช่แค่จำแต่เข้าใจ ไม่ใช่แค่เข้าใจแต่เข้าถึง ไม่ใช่แค่เข้าถึงแต่รู้จักวาง ในวันที่เจอปัญหา ความรู้บางอย่างที่เรียนมาอาจใช้ไม่ได้ แต่ปัญญาจะพาให้เรามองออก ว่าจะวางใจอย่างไรในเวลานี้ ควรพูดหรือควรนิ่ง ควรสู้หรือควรถอย ควรรั้งหรือควรวาง ปัญญาไม่ใช่แค่คำตอบ แต่คือมุมมองใหม่ คนที่มีปัญญาจะไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนได้ แม้แต่ความทุกข์ที่เคยเหมือนเข็มทิ่มใจ เมื่อมองด้วยใจใหม่ ก็กลายเป็นเพียงบทเรียน ปัญญาไม่ใช่การฉลาดเถียง แต่คือการเงียบเป็น ไม่ใช่การชนะทุกการโต้วาที แต่คือการยอมรับว่าบางอย่างเราไม่รู้ และไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ความรู้ทำให้เราดูเก่ง แต่ปัญญาทำให้เราดูงาม งามในความอ่อนน้อม งามในความอ่อนโยน งามในความเข้าใจว่าคนแต่ละคนมีเส้นทางต่างกัน ปัญญาพละจะทำให้เราหยุดโทษโลก หยุดโทษคนอื่น และเริ่มหันกลับมามองว่าใจเราเอง มีส่วนอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนทุกข์เพราะมัวแต่ถามว่าทำไมเขาทำแบบนั้นกับเรา แต่ปัญญาจะถามกลับว่า แล้วเราจะวางใจอย่างไรกับสิ่งที่เขาทำ ปัญญาเปลี่ยนความแค้นเป็นความเข้าใจ เปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า เปลี่ยนความห่วงเป็นความปล่อย และเปลี่ยนความยึดเป็นความว่าง คนมีปัญญาไม่ใช่คนที่คิดน้อย แต่เป็นคนที่รู้ว่าคิดมากไป ใจก็เหนื่อย และไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรคิด บางทีเราไม่ต้องรู้เหตุผลของทุกอย่าง แต่รู้พอที่จะไม่เอาตัวเองเข้าไปหลงวนในทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามา ลองสังเกตดูว่าคนที่มีปัญญามักพูดน้อย แต่ทุกคำพูดมีน้ำหนัก มองเงียบๆแต่เห็นไกล ไม่รีบตัดสินใคร เพราะเข้าใจว่าทุกคนมีเบื้องหลังที่เราไม่รู้ ปัญญาไม่ใช่ของขวัญจากสวรรค์ แต่มาจากใจที่ฝึกผ่านศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และกล้าที่จะเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ แม้บางครั้งจะต้องเจ็บก่อนเข้าใจ เสียก่อนตื่น พังก่อนพัฒนา ปัญญาไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรคือทางถูก แต่คือการกล้าที่จะเดินทางนั้น แม้จะไม่ง่ายเลย และเมื่อใจหนึ่งดวงมีปัญญา มันก็จะไม่หวั่นไหวกับเสียงรอบข้าง ไม่วอกแวกกับคำชื่นชม ไม่ถดถอยเพราะคำตำหนิ เพราะมันเห็นว่าทุกเสียง ล้วนเป็นแค่เงาสะท้อนของใจคนพูด ไม่ใช่ความจริงของใจเรา สุดท้ายแล้ว ปัญญาพละคือภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดของชีวิต ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราไม่ล้ม แต่ทำให้เรารู้ว่าถ้าล้มแล้ว จะลุกอย่างไรให้แกร่งกว่าเดิม เราใช้เวลาทั้งหมดนี้ เพียงเพื่อย้อนถามตัวเองว่า ใจของเรามีพละกำลังแห่งการมีชีวิตอยู่จริงหรือยัง หรือแค่ใช้ชีวิตแบบผ่านไปวันๆ โดยที่ไม่มีอะไรเป็นหลักยึดเลยสักอย่าง ศรัทธาคือแรงเชื่อที่ดึงใจออกจากความกลัว แล้วพาไปสู่การเริ่มต้นที่กล้าและงดงาม วิริยะคือแรงผลักให้ก้าวแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด ไม่ใช่เพราะหวังผลลัพธ์ แต่เพราะรู้ว่าการเดินต่อไปคือสิ่งที่ควรทำ สติคือแสงไฟในห้องมืดที่ทำให้เราเห็นว่า อารมณ์ความคิดความกลัวความโกรธไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงผู้มาเยือน สมาธิคือแรงยึดใจไว้กับความจริง ให้มั่นคงแม้ทุกสิ่งรอบข้างจะหมุนเร็วแค่ไหนก็ตาม และปัญญาคือผลรวมของทุกพลัง ที่ไม่แค่ทำให้เราผ่านชีวิต แต่ทำให้เราเข้าใจชีวิต ไม่มีใครสร้างภูมิคุ้มกันใจให้เราได้ เงินสร้างไม่ได้ คนอื่นให้ไม่ได้ มีเพียงตัวเราที่จะฝึกมัน สร้างมัน และเดินไปกับมันได้ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่มีใจแข็งแรงพอจะไม่ล้ม แม้ปัญหาจะพุ่งเข้ามาจากทุกทาง เมื่อพละห้าเกิดขึ้นในใจ ไม่ต้องรอให้โลกใจดี เราก็ใจดีได้ ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ เราก็เข้าใจตัวเองได้ และแม้ในวันที่ไม่มีใครเดินร่วมทาง เราก็ยังเดินได้อย่างมั่นคงและเบาสบาย และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของใครคนอื่น แต่เป็นเรื่องของเราทุกคน ฝึกวันนี้เพื่อมีใจที่ไม่แพ้ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่ใช้เวลากับการฟังใจตัวเองไปด้วยกัน และขอให้ทุกก้าวที่เดินจากนี้เต็มไปด้วยแรงของศรัทธา เพียรด้วยวิริยะ รู้ด้วยสติ นิ่งด้วยสมาธิ และเบาสบายด้วยปัญญา สาธุ